เคยสงสัยกันไหมคะว่าปวดแบบไหนจึงต้องเข้ามารักษา อย่างแรกเลยนะคะก็คือมีสาเหตุแน่นอนค่ะ เช่น เดินสะดุดล้มข้อเท้าพลิกนะคะ มีอาการปวดบวม อันนี้เข้ามารักษาได้ทันทีนะคะ แต่ถ้าลงน้ำหนักไม่ได้ข้อเท้าผิดรูป อันนี้ต้องพบแพทย์ก่อนนะ เพื่อเอ็กซเรย์ดูกระดูกนะคะ ว่ามีอาการหักร้าวหรือเปล่า หรือเหตุการณ์ที่ 2 มีการก้มยกของหนักค่ะ และมีการปวดหลังแป๊บขึ้นมาทันที อันนี้ก็เข้ามาได้เลยค่ะ แต่ถ้าปวดเล็กน้อยนะคะ ให้ลองนอนพักดูก่อน ถ้าอาการเบาลงก็ดูได้ค่ะ ถ้าเบาลงเรื่อยๆ 3 วัน 7 วันหายไปก็คือจบ แต่ถ้า 3 วัน 7 วันอาการไม่ดีขึ้น ควรรีบมาพบนักกายภาพบำบัดค่ะ เพื่อลดอาการปวดหลังเรื้อรังนะคะ อย่างที่2นะคะก็คือการปวดตามข้อปวดตามกล้ามเนื้อนะคะ โดยผ่านการรักษาด้วยวิธีอื่นมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการกินยา ฉีดยาหรือว่าการนวดนะคะ ซึ่งไม่เคยรักษากายภาพบำบัดมาก่อนนะคะ กลุ่มนี้ก็สามารถเข้ามาตรวจร่างกายก่อนได้ ดูว่ากายภาพบำบัดสามารถรักษาตามจุดต่างๆ ที่ท่านปวดได้หรือไม่ค่ะ กลุ่มสุดท้ายที่จะยกตัวอย่างนะคะ นั่นก็คือกลุ่มที่มีอาการปวดในบางกิจกรรม หรือจำกัดกิจวัตรประจำวันบางอย่างนะคะ เช่นขับรถไม่ได้นะคะ แต่ถ้าทำเดินหรืออะไรเงี้ยไม่มีปัญหา แต่ถ้านั่งขับรถเมื่อไหร่ขับรถเป็นเวลานานและมีอาการปวด อันนี้ก็ต้องเข้ามาตรวจเพื่อหาสาเหตุนะคะ หรือถอดเสื้อไม่ได้นะคะ เวลาถอดเสื้อที่ไรปวด แต่ถ้าทำท่าอื่นไม่ปวดเลยนะคะ อันนี้ควรต้องรีบเข้ามาตรวจค่ะ เพื่อดูว่าโครงสร้างหรือกล้ามเนื้อเราส่วนไหนนะคะ มีปัญหาค่ะ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ